สวัสดีด้วยนะครับผมซินเติ้ลนะฮะนะครับ วันนี้จะมาร้องเพลงนะครับ นะฮะถึงหน้าตาไม่ดีแต่ร้องเพลงนะครับ <laughs> ร้องไม่ได้เพราะอะไรเลยเหี้ยเลยนะครับ จะมาร้องแล้วนะฮะแสงสุดท้ายนะครับ เริ่มเลย ลนแรมนานนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โลไว้ในขวางน้ำ ดูดแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แล้วฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตจะนั้นนำด้วยคำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงตัวเรานั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเราเราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แล้วฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีแสงเป็นแสงนำไป ในคืนที่หลงทาง กับที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้เราฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มีแสงลำลายจะไปจนถึงแสงสุดท้าย กับความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงชินที่ทางยาวไกลก่อนหัวใจ ภาวนากับความมืดมิ ต ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เตือนวันในใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอย่างฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแสงเป็นแสงนำไป ในคืนที่หลงทาง และกับความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้และฉันยังคงมีจุดหมายต่อไปที่ปลายท้องฟ้ามีแสงลำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย เชื่อไหมมึง